จังหวัดขอนแก่นแถลงความพร้อมในการจัดงานเทศกาลไหมนานาชาติ ประเพณี ผูกเซียว และงานกาชาดประจำปี 2567 โดยมีนายไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานการแถลงข่าว พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และผู้แทนจาก 26 อำเภอร่วมงานอย่างคับคั่ง งานนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ลบวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น นายไกรสรเปิดเผยว่างานเทศกาลดังกล่าว เป็นงานที่ชาวขอนแก่นรอคอยทุกปี โดยเฉพาะหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยว เพื่อเฉลิมฉลอง และส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่น ปีนี้มุ่งเน้นการนำซอฟต์พาวเวอร์ของขอนแก่น เช่น อาหาร ผ้าไหม มวยไทย และหมอลำ มาผสานกับศักยภาพด้านต่างๆของจังหวัด ได้แก่ การคมนาคม การแพทย์ การศึกษา และการท่องเที่ยว เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สู่ระดับสากล ไฮไลท์สำคัญของงานปีนี้ มีการแสดงผ้าไหมนานาชาติ จาก 6 ประเทศลุ่มแม่น้ำโขง ได้แก่ จีน เวียดนาม กัมพูชา ลาว พม่า และไทย รวมกว่า 60 คูหา การรำบวงสรวงครั้งใหญ่ ในโอกาสครบรอบ 45 ปีของงาน โดยมีประชาชนกว่า 50,000 คน ร่วมรำบวงสรวง พร้อมเชิญ ชวนให้สวม เสื้อเหลืองดอกคูณ และผ้าซิ่นลายแคนแก่นคูณ การแข่งขันชกมวยไทย 100 คู่ แสดงศิลปะการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย พิธีผูกเสี่ยว สร้างความสัมพันธ์แน่นแฟ้นในชุมชน พร้อมกิจกรรมพื้นบ้าน เช่น การแสดงโปงลาง การประกวดพานบายศรี และการสาธิตวัฒนธรรมท้องถิ่น คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้าร่วมมากกว่า 700,000 คน สร้างเม็ดเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 300 ล้านบาท
หัวใจหลักก็คือผมพยายามจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีนอกจากจะมีส่วนร่วมแล้วได้มีรายได้นะครับให้เหมือนว่างานไหมนี่คือนาเขาแล้วก็ถึงฤดูแล้วก็มาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ถามว่าเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไงก็คือเอาข้าวของมาขายกันนะครับผ่านอย่างยกตัวอย่างอย่างเฮือนโบราณต่างๆให้ในอำเภอเอาชาวบ้านมาขายของกันเราก็ไม่ได้เก็บค่าสถานที่นะครับ
ที่ตลาดศรีเมือง ทอง ริมถนนเหล่านาดี เขตเทศบาลนครขอนแก่น นางสาววนิดา กงวง อายุ 49 ปี เจ้าของร้านวนิดาผักสดได้นำธนบัตรปลอมฉบับละ 1,000 บาท หมายเลข 5 6 631,412 มาติดไว้ที่โต๊ะในร้าน เพื่อเตือนใจ และเป็นอุทาหรณ์หลังพบว่ามีลูกค้านำธนบัตรดังกล่าว มาใช้ซื้อผักเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานางสาววนิดาเล่าว่า ช่วงเวลาประมาณ 4 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา มีลูกค้าจำนวนมาก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุที่มาซื้อผักสดไปขายต่อในหมู่บ้านต่างๆ ในช่วงนั้นตนรับธนบัตรฉบับดังกล่าว โดยไม่ได้ตรวจสอบ และได้ทอนเงินกลับไป ต่อมาเมื่อเธอนำธนบัตรไปให้ลูกน้องซื้อของที่ร้านค้า เจ้าของร้านค้ากลับแจ้งว่า ธนบัตรดังกล่าว เป็นของปลอม เมื่อตรวจสอบที่ร้านสะดวกซื้อ ก็พบว่าไม่มีลายน้ำ และเมื่อสัมผัสจะรู้สึกว่าลื่นกว่าธนบัตรจริง นางสาววนิดายอมรับว่าเป็นความผิดพลาด เนื่องจากในช่วงที่ลูกค้าเยอะมากทำให้ไม่มีเวลาตรวจสอบอย่างละเอียด ส่งผลให้ร้านสูญเสียทั้งผัก และเงินทอนจำนวนหลายร้อยบาท เธอจึงฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นให้ระมัดระวังในการรับธนบัตร โดยเฉพาะในช่วงที่มีลูกค้าเยอะ เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น เธอยังเผยว่า ก่อนหน้านี้เคยถูกใช้ธนบัตรปลอมฉบับละ 100 บาทมาแล้วครั้งหนึ่ง และไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมเน้นย้ำให้พ่อค้าแม่ค้าตรวจสอบธนบัตรให้ละเอียด เพื่อไม่ให้กำไรจากการขายสินค้าหายไป โดยไม่รู้ตัว ที่แปลงนาสาธิตโรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัย นายธีรศักดิ์ ทีคายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นประธานเปิดกิจกรรม ประเพณีลงแขก เกี่ยวเขาเพื่อสืบสานประเพณีท้องถิ่นอีสาน โดยมีนักเรียน และชุมชน ร่วมกันลงแขกเกี่ยวเขาในแปลงนาสาธิตขนาด1 ไร่ ภายใต้แนวคิดการเรียนรู้วิถีชุมชนที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์กิน อยู่ เป็นของโรงเรียน พิธีเริ่มด้วยการบูชา พระแม่ผอตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาว่าจะช่วยให้เขางอกงาม ปราศจากโรคภัย และสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้ชาวนา กิจกรรม เต็มไปด้วยความสนุกสนาน เด็กๆ ได้ลงมือเกี่ยวเขาด้วยตนเอง โดยมีครูและผู้ปกครองคอยแนะนำ พร้อมบรรยากาศการเชียร์และการเต้นของนักเรียนริมแปลงนา เสริมความคึกคัก และสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ร่วมงาน นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ กล่าวว่า กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้นอกห้องเรียนที่เน้นประสบการณ์จริง ช่วยให้นักเรียนเข้าใจคุณค่า และความสำคัญของอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของชาวไทย โดยเฉพาะในภาคอีสานที่มีเอกลักษณ์ด้านการทำนา การจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน ยังช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างโรงเรียนและชุมชน พร้อมปลูกฝังให้นักเรียนรักและภาคภูมิใจในวัฒนธรรมท้องถิ่น